ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมชม ในส่วนของเทคโนโลยีทำให้ชีวิตง่ายขึ้นครับ cyberteacher ครับ ท่านสามารถติดตามช่องของเราได้ทางการกดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ กับพวกเราครับ คลิกเพื่อติดตามได้ครับ หรือท่านสามารถเปลี่ยนมุมมองการดูเป็นแบบจอใหญ่ไฟกระพริบได้ครับ คลิกนะครับที่รูปหัวใจเพื่อดูรูปแบบจอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ครับ ท่านจะได้ดูได้ง่ายขึ้นและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือท่านสามารถไปติดตามที่แฟนเพจของเราได้ครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากเราเช่นกันครับ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และพูดคุยกันด้วยครับ คลิกที่ Facebook ครับ แล้วก็คลิกที่ติดตามแฟนเพจครับ นี้ถูกใจนะครับ คลิกที่ถูกใจครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะไม่พลาดการติดต่อแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เราจะพัฒนาและก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาในทุกๆวันนะครับ เพื่อให้ท่านได้รับสิ่งดีๆ และก็ถือว่าท่านได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะครับ เพราะเราจะได้มีการทำบุญในนามของช่องของเราด้วยครับ เมื่อยอดวิวของเราเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีความคาดหวังไว้ว่ายอดวิวนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ติดตามนะครับ จะมากขึ้นเรื่อยๆครับ เหมือนกับทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจเราครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ สำหรับเนื้อหานี้นะครับ เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ powerpoint นะครับ เป็นเทคนิคของ powerpoint นะครับ ในการที่สามารถดู YouTube ได้ครับ เอ๊ะ powerpoint เนี่ยนะครับ ของชุด Office ดูได้เหรอ ดูได้ครับ เรามาดูวิธีการดูครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่เว็บ ในส่วนของ YouTube นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกคลิปที่เราต้องการที่จะทำการดูนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมจะเลือกนะครับ ผมกดคลิกเข้ามาครับ โอเคครับ เราหยุดไว้นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราคลิกไปที่คำว่าแชร์นะครับ แล้วคลิก ก่อนอื่นนะครับ คลิกที่แชร์ คลิกที่คำว่าฝังนะครับ คลิกฝังเสร็จ ก็ Copy ครับ คัดลอกนะครับ คลิกขวาแล้วก็คัดลอก มายังโปรแกรม powerpoint ของเรานะครับ แล้วเราก็ไปเลือกในส่วนของแทรกครับ เลือกที่คำว่าแทรกครับ นะครับ หลังจากเลือกแทรกเสร็จ ก็มาคลิกในส่วนของ วิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ วิดีโอครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ วิดีโอแบบออนไลน์ ครับ ดูครับ วิดีโอออนไลน์ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราคลิกอันล่างนะครับ อันล่าง อันล่าง ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาครับ วางครับ แล้วก็กดด้านหลังครับ แทรกครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ นี่คือวิดีโอใน YouTube นะครับ เราสามารถ ดูได้นะครับ ผ่านโปรแกรม powerpoint ครับ เดี๋ยวดูครับว่าดูได้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เราควบคุมได้ด้วยนะครับ การเล่นนะครับ อยู่ที่การเล่นนะ ลองกดเล่นดูครับ ดูผลครับ
สวัสดีนะครับ ท่านสามารถติดตามช่องของเราได้ครับ ช่อง cyberteacher นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆนะ
นะครับ จาก powerpoint ธรรมดานะครับ ก็จะได้ชิ้นงาน powerpoint ที่น่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลที่ทันสมัยทันเหตุการณ์นะครับ เราสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการทำสื่อการเรียนการสอนต่างๆได้นะครับ เห็นไหมครับ powerpoint ธรรมดาก็สามารถดู YouTube ได้ครับ ถ้าเนื้อหานี้ เป็นเนื้อหาที่ ดีนะครับที่ท่านชอบก็ขอให้ท่านกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ถ้าท่านจะต้องการจะติดตามช่องของเรานะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ ที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมาในแต่ละวันครับ ขอบคุณครับ